พวกเราไม่ใช่ซูเปอร์แมน
เป็นไงบ้างครับกับการรับบุญในครั้งนี้
โอ้ ปลื้มมากเลยก็สนุกสนานมากเลยกับการรับบุญ
เสียงทำไมเปลี่ยนไปแล้วครับเนี่ย
โอ้เริ่มไม่สบายครับเมื่อวานฝนตกหนักมากเลย
โอ้เมื่อวานพี่พีนะครับอยากจะบอกว่าไม่มีผลกระทบต่อฝนตกน้ำท่วมเลยนะ
กัด
โอ้ใครไม่เคยเห็นควาย
กัดควาย
ควายกัด
ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา
เฮ้ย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  คนว่า
มันชื่อไอ้ทุยเหรอ
นี่คือน่าจะเป็นรถโรงงานหรือเปล่า
รถอะไรก็ไม่รู้นะครับมาจอดกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะฮะ
ฉันขี่
ตอนนี้สภาพ
เป็นรถโรงงานนะครับเพราะว่า
น้ำท่วม
รถโรงงาน
โอ้
ครับก็มาจอดบริเวณสะพาน
ชาวโรงงานตกงานกันเยอะแยะแล้วนะครับแหม
นี้น้ำเนื่องจากระดับน้ำขึ้นสูงนะครับ
คือตกงานก็ยังดีกว่าตกน้ำท่วมดีไหมครับ ดีไหมครับพี่น้อง
ปีนี้บ้านเราฝนแรง
แต่ทำไมน้ำท่วมล่ะครับ
ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
โอ้โหมหัศจรรอหันกลันยองจริง
ตอนนี้เรามาถึงพื้นที่กั้นน้ำแล้วนะครับ เราจะไม่รู้จะไปคลองไหนนะครับ
ตอนแรกเราไปทางนู้นนะ